สวัสดีครับ เราก็มาอยู่ในเกม douluodalu กันนะครับในคลิปนี้ ก็จะพาทุกท่านตัว artifact อันใหม่ที่เพิ่งอัพเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือเคียวรากษสนั่นเองนะครับนะเป็น artifact ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง passive ให้เรานะครับไม่ต้องออกมา active เหมือนกับบางชิ้นอย่างเหมือนพวกแบบดาบทูตสวรรค์พวกแบบ ดาบซิวหลัวของถังเฉินอะไรพวกนั้นเนาะนะครับตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มาแค่ตัว artifact เดียวเนาะยังมีทางด้านกระดูกอกฟิวชั่นของด้านถังเฮ่าด้วยนะครับนะแล้วก็อ่าวันเห็นผ่านๆนะว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านกระดูกขาฟิวชั่นของอ่าเทพอาหารเอ้าซื้อขานะครับแต่ไม่แน่ใจว่าดูขาไหมนะน่าจะขานะครับถ้าจะไม่ผิดนะฮะน่าจะเป็นกระดูกฟิวชั่นอย่างแน่นอนนะครับเราบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะเจ็บตัวหน่อยนะฮะสำหรับคนที่ อาจจะคว้าเอาทั้งอ่าทั้งหมดเลยที่มันจะอัพมาใน ระยะเวลาสั้นๆใกล้ๆกันนั่นเองนะครับ มาดูที่ skill อ่าของค่ารากษสกันดีกว่านะครับความสามารถของค่ารากษสเนาะนะครับ skill พิเศษนะครับผมนะเมื่อทำการนำเจ๊ตงลงต่อสู้นะครับจะทำการอัปเกรดพลังจิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อปล่อยบัญชาศักดิ์สิทธิ์หรือประกาศสิทธิ์ในแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับสถานะค่ารากษสหนึ่งชั้นนะครับตัวบัญชาศักดิ์สิทธิ์กับประกาศสิทธิ์เนี่ยคือ skill วิญญาณที่สี่ของเจ๊ตงนะครับนะไม่เป็นสายงูหรือสายแมงมุมนะครับ skill ของ artifact นะครับผมนะเมื่อวิญญาณสายควบคุมฝ่ายเราจะทำการใช้ skill วิญญาณโจมตีในของตนเองนะครับผมจะทำการแปะค่ารากษสหนึ่งชั้นใส่ศัตรูนะครับผมนะซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโดยสามารถอัปเกรดได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหากเราทำการอัพหลอมค่าหลอมมันนะครับ โดยตัวอ่าซ้อนทับเนี่ยมันซ้อนทับได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั้นเลยนะครับบอกเลยว่าหากในขั้นสุดท้ายเนี่ยซ้อนทับ สี่สิบ ชั้นเข้าไปเนี่ยก็คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะโอ้โคตรแรง นะครับโอ้ไม่ถึงสิ อ่ะใช่ครับผม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาครับผมนะเป็นเขาเรียกว่าอ่าชิ้นส่วนต่างๆของ ของตัว artifact ที่ต้องเอามาใส่เนาะนะครับมาดูชิ้นที่หนึ่งนะครับผมนะอ่าเมื่อศัตรูรอดชีวิตหนึ่งคนเนี่ยจะทำให้ได้รับสถานะค่ารากษสเข้าไปหนึ่งชั้นนะครับ เมื่อวิญญาณฝ่ายสายควบคุมฝ่ายเราลงมือทุกๆหนึ่งครั้งเนี่ยครับผมนะจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับค่ารากษสอีกหนึ่งชั้นนะครับ อ่าเมื่อศัตรู unit อ่าเมื่อฝ่าย unit ตายหนึ่งทุกๆหนึ่งคนเนี่ยจะทำการสุ่มเอาค่ารากษสโยนเข้าไปอีกหนึ่งชั้น หลังจาก unit ศัตรูเนี่ยโดนเสริมค่ารากษสเข้าไปนะครับผม damage สุดท้ายในครั้งถัดไปที่ศัตรูโดนเนี่ยจะโดนแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อ unit ที่ได้รับค่ารากษสเนี่ยถูก skill วิญญาณโจมตีครั้งแรกนะผมย้ำว่าครั้งแรกนะครับ damage สุดท้ายจะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาสุดท้ายเลยครับผมนะก็คือในแต่ละชั้นของค่ารากษสเนี่ยจะทำให้เป้าหมายเนี่ยทำ damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะและหลังจากวิญญาณสายควบคุมฝ่ายเราเนี่ยถูกศัตรูโจมตีในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะทำการแปะสถานะค่ารากษสใส่ศัตรูนะครับผมอันนี้คือแบบอ่ายืนเฉยๆก็สามารถแปะค่ารากษสใส่ศัตรูได้นะครับนะเพราะศัตรูตีมาเนาะ ต่อมาครับผมก็เป็นอ่า skill set เขานะครับก็คือเมื่อใส่ตัว อ่าเขาเรียกอะไรนะ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมนะทุกๆสอง สี่ หกนะครับผมนะดูที่สองชิ้นก่อนนะครับเมื่อเป้าหมายมีค่ารากสดทุกๆสองชั้นนะครับผมจะทำการอัปเกรด damage เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโดยสามารถอัพได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า ขุมวิญญาณแบบสี่ชิ้นเนาะเมื่อเป้าหมายมีค่ารากษสทุกๆห้าชั้นนะครับทำการอัปเกรด crit damage อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ขุมวิญญาณเลเวลหกนะครับผมเมื่อเป้าหมายมีค่ารากษสทุกๆสิบชั้นนะครับผมจะอัปเกรด damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะซึ่งเราก็จะรู้นะว่ามันสามารถเก็บได้เท่าไหร่นะครับนะอย่างไอตัวขั้นแรกเนี่ยทุกๆสองชั้นใช่ไหม อ่าก็จะได้ทั้งหมดอ่ายี่สิบชั้นไอ้ยี่สิบครั้งนั่นก็คืออ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้เนี่ย นะฮะส่วนตัวนี้ก็มีสี่สิบชั้นเนาะห้า ห้า ห้า โอ้โหไม่ได้คิดด้วยนะเอาเป็นว่าแรงแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ประมาณนี้เนาะนะครับซึ่งก็เป็นความสามารถของเคียวรากษสนะครับซึ่งมันดูข้างๆได้นะ มันเขียนว่ากระทำเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าทำงานเบื้องหลังนะครับไม่ต้องใส่ไปก็ได้ นะครับผมนะไม่เหมือนพวกแบบอ่า active พวกนี้นะเนี่ยที่ต้องอ่าเลือกใช้ไปเนาะอย่างพวกทูตสวรรค์ไอตัว อ่าไอเนี่ยไออาวุธลับนะครับผมแล้วก็ทางด้านตัวดาบซิวหลวงของกระบี่สุราของทางด้านตัวถังเฉินเนาะนะครับซึ่งตัวเคียวรากษสเนี่ยจะทำงานอยู่เบื้องหลังเรานะครับก็เป็นของที่ดีมากๆเลยนะครับนะไม่ควรพลาดเนาะต่างๆก็ควรมีไว้หนึ่งชิ้นนะครับ มาดูที่กาชาของตัวเคียวรากษสกันนะครับนั้นหลักๆเลยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ step up ก็จะเป็นการแจกชุดอุปกรณ์ระดับสีม่วงเนาะสีทองแล้วก็สีแดงอ่ะกดผิดสีแดงนะครับผมนะแล้วก็มีการให้ตัวทางด้าน มิตรภาพเนาะการปลดมิตรภาพเลเวลหกสิบของถังห้าวนะครับนะ มาที่ Prize Pool กันดีกว่านะครับนะรางวัลสูงสุดของกิจกรรมนี้จะเป็นทางด้านกระดูกอกฟิวชั่นของถังห้าวนะครับนะมาเริ่มดูที่หนึ่งดาวแดงเนาะ เมื่อเขตแดนเทพสังหารหายไปนะครับผมค่าบันทึก damage ที่บันทึกต่อศัตรูเนี่ยจะทำการอัปเกรดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือไอตัวที่เราเอาค้อนไปตีเก็บ stack นะครับผมเราค่อยระเบิดนะฮะก็คือ skill วิญญาณที่สองเอ้ยผิด skill วิญญาณที่สามของสายที่สองนะครับ เอามาดูที่ตัวสีดาวแดงนะครับผมนะในฐานะห้าวเทียนเก้ายอดนะครับผมนะเมื่อปล่อย skill วิญญาณที่หนึ่งหรือที่แปดเนี่ยจะไม่ใช้เกรดใดๆเลยครับผมแล้วการอัปเกรด damage สุดท้ายเพิ่มขึ้นอีก อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าดาวแดงนะครับผมนะอันนี้ก็ขยับโยกมาทางอาออกแนว พี วี พี แล้วนะครับผมก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับทาง skill วิญญาณที่สองของสายตัวเสือนะครับผมคือสายที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ก่อนเริ่ม turn แรกของถังห้านะครับผมได้เป็นสุดท้ายจากการโจมตีของอาวิญญาณสายอาวุธนะครับผมรวมไปถึงพวกแบบซิเลนเซเวียถังเฉินปุกบีแล้วก็ ถังห้าฝั่งข้ามด้วยนะครับจะทำการลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือทำทำให้แบบทีมเรามัน save ตัวละครขึ้นเยอะนะครับผม ตัวหัวดาวแดงนะครับผมนะเมื่อวิญญาณสายอาวุธของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดนแดนสมลุกกดไว้นะครับผมนะจะทำให้ถังห้าวเนี่ยทำการฟื้นฟู เอช พี ตนเองนะครับผมจนกว่าจะจบ turn อ่าไอ้จนกว่าจะจบ turn ถังห้าวในขั้นถัดไปนะครับผม unit ที่โดนตัว แดนสมลูกกดไว้เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยยืนเฉยๆนะครับผมนะก็คือพูดง่ายๆนะฮะนะหากตัวฝ่ายตัวจะลงมือในครั้งนี้ปั๊บแล้วโดนความสามารถจากตัว skill วิญญาณที่สองของสายที่หนึ่งของถังห้าวเนี่ยนะครับกดไว้เนี่ยจะทำให้ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้เลยแล้วจนกว่าจะถึง turn ของถังห้าวถัดไปนะครับผมยืนเฉยๆไว้นะครับนี่ความสามารถของกระดูกอกเนาะซึ่งจะมาทางด้าน พี วี อี ครึ่งหนึ่งแล้วก็ พี วี พี อีกครึ่งหนึ่งนะครับนะซึ่งก็เป็นปกติของยุคนี้เนาะนะครับก็จะมาแบบว่าครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งนะฮะให้แบบว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่ง นะครับนะนี่ก็คือตัว ตู้กาชาเขานะนะครับแล้วต่อมาคือตัวร้านแรกนะครับผมนะร้านแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรแบบซับซ้อนนะครับนะคล้ายๆกระดูกอกสังห้าวเนี่ยสามารถเปิดแล้วก็เลือกได้เลยนะครับเป็นกระดูกธรรมดานะ นะครับนะดูได้ง่ายเลยคือจะมีสถานะตรงนี้ด้วยนะครับหากเป็นฟิวชั่นเฉยๆเนี่ยมันจะงอกมาข้างๆเฉยๆนะครับแล้วไม่มีความสามารถตรงนี้นะครับดูแค่นี้เลยนะฮะถ้าดูไม่เป็นนะฮะ ก็ใครไม่มีรอบก่อนที่เปิดครบสามร้อยยี่สิบโลก็เลือกเอานะครับนะแล้วก็เนี่ยมีของจิปาถามากมายนะครับนะจะไปแลกไอ้ตัวพวกนี้ก็ได้นะเนี่ยคริสตัลพวกนี้นะครับผมที่เอาไว้อัปเกรดดาวอัปเกรดเลเวลต่างๆของค่าไอ้พวกแบบตัว artifact นะครับนะก็เลือกเอาตามความเหมาะสมเนาะว่า ไอ ดี ตัวเองขายอะไรก็เลือกเอานะครับ มาที่ร้านค้านะครับผมนะพี่แกก็จะเอามาขายเสมอเนาะก็คือตัวแพ็คอ่าสมกาชาของตัวเคียวรากษสนะครับเห็นไหมเนี่ยนะแล้วก็มีตัวอันหนึ่งที่ต้องซื้อเลยคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับเป็นการปลดอ่า artifact ของที่รากษสเนาะเราก็ต้องซื้อเลยนะครับนะอันนี้ต้องซื้อไว้เนี่ยครับเกม เกมแบบแม่งโคตรน่ารักเลยนะแบบมันน่าติดมาทีหนึ่งอ่ะมาถามจริงไม่ได้เช็ค patch หรือเปล่าวะแบบมันขาวเลยบางทีกด กดเนี่ยบางทีมันค้างนะหน้าจอแบบมามาลบ ยู ไอ ทิ้งหมดหน้าจอเลยก็ต้องกดออกทิ้งนะฮะมัน สุดยอดจริงนะเกมนี้นะอัปเกรดทีหนึ่งเนี่ยเพิ่มมาอีกร้อยร้อยอย่างนะครับ แล้วจะมีตัวพวกแบบขายราคาถูกๆเนาะสิบเก้าบาทเอ้ยหกสิบเก้าบาทเลยก็มีราคาตามปกตินะครับผมแล้วก็มีแพ็คอ่าทุกๆวันด้วยนะวันละห้าใบ นะครับหนึ่งแพ็คเนี่ยจะได้ตัวนี้สิบชิ้นนะครับผมนะถ้าเกิดเราซื้อได้วันละห้าก็จะกลายเป็นห้าสิบโลต่อวันนะครับโดยกินเพชรที่ สามพันสี่ร้อย นะครับผมนะแล้วก็จะไม่เสมอครับผมนะว่าซื้อรายวันกับโปรโมชั่นเนี่ยนะครับผมมันจะแตกต่างกันนะรายวันคือรีทุกตีห้าโปรโมชั่นคือซื้อแล้วก็หมดไปนะครับ เนี่ยนะถ้าเกิดเราซื้อตัวหกร้อยแปดสิบมันไม่พอใจนะครับผมนะตัวนี้เนี่ยอ่ามีอยู่ครับผมนะบัตรทางเข้านะครับผมอ่ะไม่ใช่ดีกว่าอ๋อดูผิดนะครับผมตัวนี้อ่ามันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเปิดสนามของอ่า เมืองสังหารนะครับผมนะผมดูผิดนะครับมันน่าจะเปิดในอีกช่วงสิบโมงอะเนาะนะครับ อันที่เราพอเราซื้อของนั้นมาเนี่ยเราก็ทำการเปิดใช้ Artifact นะครับ พลังมันก็จะเด้งขึ้นมาอุ้ยเท่าไหร่นะสี่สิบเก้าล้านเหรอโอ้สูงมากนะครับนะเดี๋ยวเราก็เปิดใช้ไว้นะครับผมพวกนี้ก็ active ขึ้นมาแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราก็แค่หาพวกแบบของต่างมายัดใส่นะครับนะซึ่งขนาดนี้ก็อัพ artifact แทบไม่ทันแล้วนะพี่แกก็มาเยอะเสียเหลือเกิน นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวลองส่งสุ่มสักหน่อยนะสักยี่สิบโลนะครับนะเนี่ยว่าได้ฟรีมาละ นี่ครับผมนะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเนาะเพราะว่าเราไม่ได้คิดจะเปิดนะครับ แพ็คเลือกเองเนสเน่อาคม นะครับผมอันนี้ก็จะได้ตัวนี้เนาะแล้วก็เอออย่างน้อยก็โชคดีนะเราก็ อ่าพอได้ ได้เลือกชิ้นส่วนมาใส่อยู่นะครับนะเอาเป็นอะไรของมันเนี่ย บางกล่องพี่แกก็ชอบไหลลงมาอยู่ข้างล่างนะไม่รู้พี่แกไหลลงมาลึกทำไมเนี่ยนะครับโอ้นี่พอดีเลยนะครับนี่เสน่ห์เหวลึกนะครับ พอเราเลือกมาแล้วก็ไม่ใส่นะฮะโอ้โหกดทีก็ขาวปึ๊ดไปเลยนะครับ อ่ะใส่เข้าไปนะครับผมเพิ่มพลังหนึ่งชิ้นได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ล้านนะโอ้มันสูงจริงนะ <laughs> ใส่หนึ่งชิ้นเนี่ยกระทบกระเทือนทั้งไอดีเลยนะครับนะก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวอ่า อ่ากิจกรรมในวันนี้นะครับผมนะก็ส่วนไอ้ตัวที่เหลือเนี่ยบางคนก็จะงงว่าทำไมผมถึงไม่ได้ทำเหมือนรอบก่อนเนาะก็คืออ่ารีวิวว่ามันมีแพทอะไรเนาะก็ดูสภาพนะครับผมกดแล้วก็ขาวเลยนะครับนะก็อ่าปล่อยมันไปแล้วกันนะครับนะแพทนี้ไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะเราไปแก้บั๊กก่อนแล้วถ้าเกิดมีอะไรสำคัญสำคัญเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังนะครับอันสำหรับที่ขอตัวเราไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับผม แล้วเจอที่ต่อไปนะสวัสดีครับผม